โดราเอมอน
아, 여자친구 엄지카
ชื่อจริงนะครับ
주니어 주니어 카. 아, 주니어 카.
마크 클럽.
너무 머리가 어때요?
ผมหนูเป็นไงคะ
예뻐요?
สวยไหมคะ
이봐요, 목소리 제대로 맡으세요.
감사합니다.
เสียงพรด้วยนะคะ
제대 로 안
멋있습니까? 멋있습니까? 자, 지금 우리 타임이거든요.
เดี๋ยวตอนนี้เป็นช่วง
알겠습 니다.
리더 였 어.
เวลาของพวกเรานะคะ
자.
สวัสดีครับยองเจค่ะ
อะไรเนี่ย
아, 안 되네, 이게.
ไม่ได้
โอเคครับ ก็พอผมใส่ชุดแบบนี้แล้วแล้วจะแบบเข้าไปเลยมันก็เสียดายอะเนาะใช่ป่ะ그쪽으로.